จะลองเก็บไปเพาะดูจะงอกปะ มันเป็นเมล็ดพันธุ์คะน้าจีน ซื้อจากน้องแม่บ้าน พอหาซื้อต่อมาจะปลูกไม่มี จะลองดู มันฝ่อด้วย บางอันก็ไม่มีเมล็ดพันธุ์ เขาเรียกอะไรอะ ช่อดอกใช่ไหม เนี่ยแบบนี้ก็ไม่มี จะลองดู เอาไปเพาะดูอยากดู ชอบที่ว่าต้นเขาสวย มันจะมีทั้งแบบใบแบบเล็กๆ เรียวๆเนาะ แล้วโคนต้นมันจะอวบคล้ายๆกับคะน้าเห็ดหอม แต่อันนี้ไม่ใช่คะน้าเห็ดหอม จะว่าฮ่องกงก็ไม่ใช่ จะลองดู จะไล่ๆเอาให้หมด ในกระถางนั้น ไม่รู้จะเวิร์กป่ะ ลองดู เมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึง พอดีถอนต้นกล้า ถอนต้นกล้าของอันเนี้ยที่ต้นแห้ง ดินมันมาหล่นใส่ ก็จะหว่านแบบนี้แหละ จะร่อนยากเลย อันนี้คงไม่มีแล้วแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะงอกไหม 7 วันหรือ 5 วันเนี่ยรู้เลยแหละ เพราะอากาศร้อนช่วงนี้ ถ้ามันไม่งอกก็แสดงว่าสายพันธุ์นี้เขาควบคุม ไม่มีการแบบเก็บเมล็ดพันธุ์เอง ทำหมัน ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาดินกลบนิดนึงแล้วก็ให้น้ำ ค่ะ วันนี้ดูคะน้าที่เพาะไปวันที่ 21 เดือนมิถุนา วันนี้ก็ 24 มิถุนา ก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ล่ะ 3 วัน 3 ถึง 4 วัน เนี่ย งอกแล้ว งอกเยอะเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าจะไม่งอก กลัวเป็นเมล็ดพันธุ์แบบ อะไรนะ เขาควบคุมทำหมันอะไรประมาณนี้ ก็ใช้ได้ เดี๋ยววันหลังมาย้ายต้นกล้าออก ไว้ปลูกเดือน 10 ไม่รู้จะ work ปะ อากาศร้อนอะ เพราะบางทีช่วงที่อากาศร้อนจัด เราย้ายต้นกล้า ตายไวเหมือนกัน เดี้ยงไปเร็วเหมือนกัน วันนี้ก็ 33 องศาแล้ว ความร้อนของญี่ปุ่น ค่ะ ดูคะน้าที่ย้ายต้นกล้าไป 3 วันก่อน ยังไม่แข็งแรงดีเลย อยากจะปลูกช่วงนี้ไม่รู้จะปลูกได้ปะ อากาศร้อนมากเลยเนี่ย ย้ายไปนี่ถาดนี้ก็ 36 หลุม หลุมละสองต้น สามต้นมั่ง อันนั้นก็เหมือนกัน น่าจะประมาณ 100 กว่าต้นกล้าได้มั้ง ไม่รู้จะ work ปะช่วงนี้ อยากจะเก็บเมล็ดพันธุ์ เสียดายตอนที่เก็บน่ะ เผอิญถอนต้นกล้าเขาน่ะ ต้นที่แบบเก็บเมล็ดพันธุ์น่ะ ดินมันหล่นใส่ แล้วก็มองไม่เห็นเมล็ดพันธุ์ ก็เลยหว่านลงถาด แล้วก็มาย้ายต้นกล้า จริงๆ เราหยอดเมล็ดพันธุ์ลงกระบอกกระบอกนี้ก็ดี มันจะแข็งแรงดีกว่า เราย้ายต้นกล้า ไม่เหมือนพริกกับมะเขือ อันนี้เป็นเตยไทย พันธุ์ไทยแท้เลย เดี๋ยวจะย้ายกระถางให้เขาโตไวๆ แตกกิ่ง อันนี้จะเอาออกนิดนึง เอาดินออก บางคนบอกว่าทำไมไม่เอาไปปลูก เอาปลูกพร้อมกันเลย ที่เอาออกคือแบบว่าอยากให้เขาแบบกระตุ้นรากให้เกิดใหม่ ดินก็เอาไปรีไซเคิล ตากแห้งแล้วก็ไปปลูกผักอย่างอื่นได้ รากสวยด้วย เดี๋ยวออก วันนี้ใช้ดินทางร้านนะ เป็นดินแบบมีปุ๋ยมาด้วย เมื่อกี้ก็แอบผสมปุ๋ยคอกไปนิดนึง สีดำๆ เอาไว้ก่อน นี่ อันนี้สีดำๆ จะเป็นปุ๋ยคอก ต้องเอาลงลึกๆหน่อย เอาดินนี้มาใส่ก่อน โอเค เป็นกระถางนี้ กระถางแบบข่า ปลูกข่าในกระถาง ช่วงเดือน 7 เดือน 8 ส่วนมากเขาจะทำต้นกล้าไว้ปีหน้า เป็นข่า แล้วก็เป็นเตย แล้วก็ชะอม เพราะว่าข่าช่วงนี้มันคล้ายๆมันจะช้าไป บางคนว่ามันจะช้า บางคนก็ซื้อไปปลูกในกระถางก็ไม่มีปัญหา